สวัสดีลูกค้าหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดี
น้องอะไรคะเนี่ยน้องอะไรคะ
ไปค่ะ
น้องฝ้ายค่ะ เดี๋ยวมาทำไมคะเนี่ยวันเนี้ย มาทำไมคะ ขายอะไรคะ
ขายรองเท้าค่ะ
ขายรองเท้าไหนโชว์ท่านผู้ชมหน่อยมานี่มาคุณลูกค้าวันนี้ขออนุญาตจำกัดไซส์นะคะเป็นรุ่นขายดีแต่ว่ายังไงก็อยากโชว์อยู่นะคะวันนี้399 บาททุกคู่เลยรองเท้าผ้าใบที่แผนกรองเท้าของทางห้าง Taweekit Supercenter มาดูคู่แรกน้องฝ้ายหยิบมาคู่สวยๆเลยมา เขาเป็นอันนี้ใส่ได้เฉพาะหญิงเนาะ
ไม่รู้
ชิมิชิมิ
หันกล้องให้เห็นตรงนี้
อ๋อนี่อ่ะคุณลูกค้าอันนี้เป็น เขาเรียกว่ารองเท้าผ้าใบเมื่อก่อนเวลาเราอยากสูงเราต้องใส่รองเท้าส้นสูงนะคะทุกวันนี้คุณลูกค้าขาอยากสูงอยากจะหุ่นเพรียวลมวันนี้ใส่ผ้าใบก็สูงได้นี่เลยด้วยรองเท้าผ้าใบเสริมส้นที่ห้างทวีกิจนะคะขออนุญาตจำกัดไซส์นะคุณลูกค้าถูกใจรุ่นไหนยังไงลองสอบถามมาได้นะคะนี่โอ้มีตัว N หรือตัว Z เนี่ย เขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นสายกลมนะคะผูกเชือกคุณลูกค้าแล้วก็เป็นแบบว่า รุ่นนี้เป็นแถบสะท้อนแสงให้ด้วยตรงนี้จะเป็นแถบสะท้อนแสงมองเห็นได้เวลากลางคืนนะคะคุณลูกค้าเห็นอย่างนี้โอ้โหราคาแบบเป็นมิตรกับผู้ซื้อมากราคาเป็นมิตรกับผู้ซื้อมากจ่ายน้อง399 บาทรับไปเลยนะคะ399 บาทเดี๋ยวจะให้โชว์ว่านิ่มขนาดไหนนี่อันนี้คือความนิ่มของตรงนี้เขาจะแข็งนะคุณลูกค้านี่โดยทั่วไปรองเท้าที่ดีนะคะพื้นตรงนี้ต้องแข็งเพื่อไม่ให้สึกหรอนะคะส่วนตรงนี้ต้องนิ่มนะคุณลูกค้านี่ตรงนี้ต้องนิ่มเพื่อรับแรงกระแทกเวลาที่เราเดินนะคะใส่สบายตรงนี้ต้องนิ่มและที่สำคัญด้านในตรงนี้ต้องนิ่มด้วยเดี๋ยวมาพิสูจน์กันตรงนี้เลยนิ่มไหมนี่ดูแรงยุบตัวนะคุณลูกค้าเห็นไหมเนาะ นี่ ไม่เห็นแน่เลยอะกดให้ดูแล้วนะเนี่ย
เห็น
เห็นอยู่ใช่ไหม อย่างนี้เลยคุณลูกค้าอ่ะ399 บาททุกคู่คู่นี้จะเป็นเบอร์เท่าไหร่นะ
39ค่ะ
39เบอร์39คุณลูกค้าใส่ไซส์ไหนลองสอบถามมาได้อ่ะมาดูคู่ถัดไปสวยๆหยิบมาโชว์เลย คู่ไหนดีมานี่น้องฝ้ายเลือกมานะนี่สวยแล้วใช่ไหมคู่นี้
สวยค่ะ
นี่399โอ้โหนี่รู้สึกว่าจะเสริมกว่าคู่เมื่อกี้อีกนะใช่ไหมเสริมเยอะมากอันนี้เสริมประมาณกี่เซนคะทีมงาน
อันนี้3
3 เซนเลยเหรอ3 เซนเลยเหรอ ได้ไหม
2 นิ้วอ่ะ2 นิ้ว
2 นิ้ว 2 นิ้วสูงมากคุณลูกค้า นี่สูงด้วยใส่สบายด้วยกับรองเท้าผ้าใบเสริมส้น399 บาทนะคะบางที่ขาย400นะคุณลูกค้าที่นี่ขายพิเศษเลยอันนี้เบอร์37ค่ะเอามาดูคู่ถัดไปค่ะนี่โอ้โห
สุดฉากมาก
เป็นไง ป๊อดนี่คือรองเท้าหรือว่า เหมือนรถถังเลยนะ อันนี้จะหนักหน่อยนะคุณลูกค้าหนามาก หนามากรุ่นนี้โอ้โห
สีโปรดสีโปรดอยากได้แต่ว่ามีไซส์
ออกแนวแบบแฟชั่นเนาะ
อ่า
ตั้งแต่งตัวแบบว่าสีสันสีสันหน่อยอย่างน้องฝ้ายเนี่ยน้องฝ้ายเมื่อวานได้คู่นี้ไปเหรอเราอ่ะ มือถอยคู่ไหนไปเอามาโชว์ท่านผูู้ชมหน่อยสิสีชมพูด้วยโอ้นี่
เมื่อวานสีชมพ คล้ายๆคล้ายๆอันนี้
อันนี้399จ้ะคุณลูกค้า399ทุกคู่ไหนมาโชว์ของน้องฝ้ายหน่อยสิเมื่อวานสอยไปคู่หนึ่ง
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเหรออ๋อเอาสีชมพูมาดูหน่อยอ่ะ
อันนี้ดูแล้ว
นี่อีกหนึ่งคู่คุณลูกค้า
ลายชิเมโจได
399 บาททั้งหมดนะจ๊ะใกล้จะหมดแล้วนะคุณลูกค้าตอนนี้ไซส์เริ่มจำกัดแล้วถ้าสนใจจริงๆนะคะกับราคานี้อยากจะได้รองเท้าผ้าใบเสริมส้นไปใส่นะจ๊ะ399 บาทอันนี้เป็นเบอร์39ค่ะไปต่อจ้า อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เขาเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่ากำมะหยี่ด้วยนะคะมีแต่งกำมะหยี่ตรงนี้ด้วยนะคะคุณลูกค้า นี่
อันนี้ก็นิ่มเบาด้วย
นิ่มมากคุณลูกค้านี่ตรงนี้ นี่ นิ่มมากกดแล้วยุบแบบบับบับบับเลยนะคะนี่ <laughs> ยุบแบบไหนวะยุบบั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 บ
ยุบอะไรอ่ะ
ยุบอะไรขนาดนั้นนะสวยๆคุณลูกค้าถ้าใครไม่มั่นใจก็ต้องมาลองสวมกันก่อนละเนาะนี่38จากคู่นี้399 บาทใครชอบสีดำก็มีให้จ้ะผ้าใบเสริมส้นนะคะนี่สีดำ นี่ เขาใส่กันเยอะนะคุณลูกค้าแบบนี้
ใช่ฮิตอยู่ช่วงนี้
เนาะกำลังเป็นเทรนอยู่ ไม่ต้องใส่ส้นสูงก็สูงได้กับผ้าใบเสริมส้นนะจ๊ะที่ห้างทวีกิจ399 บาทอันนี้จะเป็นเบอร์38ค่ะคู่นี้สวยคู่นี้สวยนี่
อันนี้ก็สาม
พี่เชียร์คู่นี้เลยใครจะรับนะจ๊ะนี่บอกเลยหนึ่งเขาแต่งแถบตรงนี้คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนี่เขียนว่าอะไรเนี่ย
สวย
บินิกออเตอร์แอนด์ สัวเซลโอ้แปลไม่รู้เรื่องเลยไปต่อนะจ๊ะ Hell and He โอ้ยฮาสเล่ว่างั้นอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะคุณขวัญใจสวัสดีค่ะคู่นี้สวยอ่ะคุณลูกค้า เป็นผ้าตะข่ายระบายอากาศดูมีแต่งตรงนี้ด้วยนี่เป็นสายกลมนะคุณลูกค้าคู่นี้ผ่านเลยใครสนใจคู่นี้มีกี่เบอร์คะเนี่ย เยอะไหม
พี่ว่ามีกี่เบอร์
มีเยอะไหมไม่มีแล้วใช่ไหมเบอร์สุดท้ายแล้วใช่ไหม
เหลือตัวนี้ตัวเดียวใช่ค่ะ
เนี่ยแล้วมีแต่งลายตรงนี้ด้วยสวยๆหวานๆแบบนี้เลยสวยหวานสะอาดสะอ้านนะคุณลูกค้าคู่นี้399 บาทอันนี้จะเป็นเบอร์38จ้าสวยสวยสวยคู่นี้
ก็38
ใครสนใจเชียร์คู่นี้นะคุณลูกค้าสวยมาก
ส่วนใหญ่จะมีแต่38
มา ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์เล็กเนาะใช่ไหม38 อันนี้จะเป็น38ค่ะนี่ อันนี้ขาวเลยขาวเกลี้ยงเลย ขาวเกลี้ยงสายแต่งลายนิดๆจ้ะ ตัวนี้ก็เบอร์38ราคา399 บาทผ้าใบเสริมส้นค่ะ โอเคมาขยับมาดูในส่วนของฝั่งนี้บ้างเรามี หลายแบบตรงนี้จะเป็น แบบประมาณว่า ลายมิกกี้เมาส์นี่ลิขสิทธิ์ อันนี้ก็399คุณลูกค้าอันนี้ส้นข้างนอกจะนุ่มมากนะคะนี่ ยุบแบบนี้เลย นุ่ม
ฝั่งนี้
นุ่มมาก
ฝั่งนี้มาใหม่
ไหนฝั่งไหนพี่ควรต้องขยับกล้องไปทางนู้นเหรอ399ทั้งหมดเลยจากคุณลูกค้าสนใจยังไงสอบถามเข้ามานะคะอันนี้คู่ที่เชอโชว์จะเป็นเบอร์2เนี่ยเหรอพูดเบอร์อย่างนี้เลยเหรอเหมือนรองเท้าเด็กเลยเนาะเบอร์ 2
ใช่ วันนี้
อ่ะอีกคู่หนึ่งจ้ะนี่สวยๆ399ทั้งหมดเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า ชอบไหมชอบไหมลูกค้าชมเฉยๆนะชมแบบ
ดูขึ้นมา
เอ้ยชอบคู่ไหนก็บอกคนขายเด้อพอได้ดีใจอย่าเพิ่งซื้อเลยบอกว่าสวยค่ะก็มีแรงไลฟ์ต่อแล้วนะคุณลูกค้านะ ถูกใจบ้างไหมเนี่ย สงสัยจะหยิบไม่ถูกใจลูกค้าเลยนะชมนิ่งๆเลย อาการชมนิ่งๆสักพักเดี๋ยวทุกคนก็จะค่อยๆออกไปแล้วก็จะเหลือหนึ่งคนสุดท้ายอยู่กับเรา ไม่ชอบหรอคุณลูกค้า20ท่านที่ชมน้องอยู่399จ้ะสนใจทักมาสนใจทักมาขออีกหนึ่งคู่แล้วกันคู่นี้นี่ สายลุ้งเลยนี่วิบวับวิบวับอยู่นี่เลย399 บาทผ้าใบเสริมส้นแฟชั่นค่ะมาไหนไหนมาใหม่นะ ชี้เป้ามาหน่อยสิ อันนี้แบบใหม่เพิ่งมาจากคุณลูกค้านี่เลยเหรอมุมนี้ทั้งหมดเลยเหรอ ป้ายมาทำงานหน่อยป้าย
อันนี้มาใหม่
อันไหนดีอ่ะอันนี้เหรอ นี่มัน นี่อ่ะ ขาวตัดทองจากคุณลูกค้า399ทั้งหมดเลยเนาะ
จ้ะ
ขายราคาเดียวเลยคุณลูกค้า399เบอร์ไหนก็399ใครชอบนะคะผ้าใบเสริมส้นแวะมาที่ห้าง Taweekit Supercenter ค่ะ อีนี่ สวยๆจากคุณลูกค้า นี่ มาฝ้ายหยิบมา
นิ่มมากเลย
นิ่มมากเลยใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูความนิ่มนะนี่ ชอบไหมเนาะคุณลูกค้าเราเนี่ย หมดหรือยังสีม่วงมาฝ้ายจับเจ๋งว่ะ ตาถึงนะเนี่ยนี่เป็นไงคู่นี้ เอาอีกคู่ไหมเราอ่ะ <laughs> อันนี้ก็399เหรออ่ะใครชอบสีม่วงๆนี่น้องฝ้ายเลือกมาให้แล้ว399 บาทจ้านี่ ก็ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าแล้วก็ยังมีรองเท้าอีกเยอะเลยนะคุณลูกค้าเนาะเป็นแคชชูลำลองเยอะเลยวันหลังเดี๋ยวมานำเสนอรุ่นอื่นนะคะนี่ให้ดูเป็นภาพรวมแล้วกันชอบแบบไหน นี่ สวยๆจ้านี่ แคชชูก็มาเต็ม glitter ก็มีนะคะ เป็นแบบหนังเป็นแบบมีโบ นะคะสวยๆคุณลูกค้านี่ภาพรวมขอเป็นภาพรวมแล้วกันนะคะรุ่นนี้จะขายดีใช่ไหมตรงนี้ขายดีใช่ไหม เขาเรียกว่ารองเท้ารีป๊อปเนี่ย รองเท้ารีป๊อปนี่ อันนี้ใส่สบายมาก รีป๊อปรีป๊อป มีหลายสีด้วยอ่ะ สวยสีแดง มีอะไรกับสีแดงไม่รู้นี่เป็นไง โอ้โห อันนี้เท่าไหร่นะเนี่ยรีป๊อปเนี่ย499 499อันนี้499นะรีป๊อปคุณลูกค้า ใส่สบายข้างล่างจะเป็นยางพารานะคะ นี่ อันนี้แบบใหม่มาใหม่รีป๊อปรีป๊อป ไล่ไปเรื่อยนะหัวบอกว่ารองเท้าผ้าใบ โชว์ผ้าใบหมดแล้วไง โอเคค่ะฝากไว้ด้วยนะคะในส่วนของแผนกรองเท้าสนใจรุ่นไหนยังไงคุณลูกค้าแวะมาเลือกซื้อกันได้นะคะที่แผนกรองเท้าของห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะคะดูคู่นี้โอ้โหเป็นไงดอกมาเต็มเลย นี่ จ้า ลาไปก่อนนะคุณลูกค้าแล้วก็พรุ่งนี้ใครจะมาห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะจ๊ะ กับโปรโมชั่นฉลองครบรอบ 46 ปีทวีกิจกรุ๊ปอย่าลืมมาร่วมสนุกนะคะโปรโมชั่นแรงมากของถูกและดีพรุ่งนี้นะคะวันที่ 3 แล้วก็วันที่ 4 นะคะอย่าลืมมาร่วมสนุกด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะคุณลูกค้าขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันใหม่อีกรอบนึงเป็นรอบ 16 นาฬิกากับแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเป็นสินค้าจากบริษัทยูนิลิเวอร์ค่ะรอบนี้จบแล้วค่ะลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ